สวัสดีครับ ผม MunichITK นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับอยากจะมาอัปเดตกับเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอบคุณทุกวิว ทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ ทั้งใน YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจริงๆครับผม ก็ช่วงนี้นะครับ เหตุผลที่ไม่ค่อยได้สตรีมทุกวันหรือว่าเข้าร่วมการแข่งขัน พับจี พี ซี นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมได้ทำงานกับ MySki Global Thailand ครับ ในตำแหน่ง Marshal หรือว่ากรรมการคุมการแข่งขัน พับ จี Mobile Thailand League ซีซั่นนี้นะครับ ก็ทีมที่ผมได้ไปเป็นกรรมการก็คือทีม เอ็ม ไอ ที เอช ครับผม ก็เวลางานนะครับก็จะเป็นช่วงเดียวกับการแข่งขันแล้วก็ซ้อมทีมของ พับ จี พี ซี ครับ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือการแข่งขัน พับ จี กับทีม เอ็ม ทู เค Man to Kill นะครับผม รายการที่อยู่ใน สาม เดือนต่อจากนี้ไป ตัวผมเองนะครับ จะไม่ได้เล่นในฐานะ In Game Leader เพราะว่าตัวผมเองนั้นไม่มีเวลาซ้อมทีม แล้วก็ไม่มีเวลาแข่งด้วยครับ ผมเลยเปลี่ยนบทบาทตัวเองไปเป็นโค้ชแล้วก็ manager ครับ เพื่อดูภาพรวมแล้วก็วางแผนให้กับทีมแทนครับผม ก็เมื่อการงานเข้ามานะครับ ก็คงต้องเปลี่ยนบทบาทของตัวเองไป ส่วนเรื่องของการทำคอนเทนต์ต่างๆใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ผมก็จะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ยังคงมี plan หรือว่าคอนเทนต์ที่คิดในหัวอยู่เพียบเลยครับ อยากจะทำให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับ ทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ก็อยากให้ผมทำคลิปอะไร หรือว่าอยากจะพูดคุยอะไร อยากฝากอะไรไว้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาสนับสนุนแล้วก็ เอ่อ ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจริงครับ ขอบคุณครับ